สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดไพ่อัปเดตภาพรวมความรักหลังดาวตรีเทพยกย้าย ของชาวลัคนาหรือราศีกรกฎ ลัคนาคือผู้ที่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนนะคะ ผู้ที่ไม่ทราบเวลาเกิดชัดเจนสามารถดูตามราศีได้ ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎได้แก่วันที่ สิบหก กรกฎาคมถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม ผู้ที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ลัคนาราศีกรกฎสามารถรับชมได้เช่นกัน คนที่ทราบทั้งลัคนาและราศีสามารถดูควบคู่กันได้นะคะ เรามาดูกันค่ะ ชาวกรกฎ ภาพรวมความรักหลังดาวตรีเทพยกย้ายของชาวลัคนาราศีกรกฎหลังจากนี้จะเป็นไปในทิศทางใด ดาวตรีเทพได้แก่ดาวพฤหัส ดาวเสาร์และดาวราหูที่จะยกย้ายในเวลาไล่เลี่ยกันในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เรามาดูกัน ชาวกรกฎมีคนที่อยากจะโทรหาคุณค่ะ ไพ่ใบนี้คือคนที่เขากำลังอยากจะพูดคุยกับคุณ อยากได้ยินเสียงคุณ อยากสื่อสารกับคุณ อยากปรับความเข้าใจกับคุณ Unexpected อาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่จะเกิดแบบปุบปับ ฉับพลัน กระทันหัน แบบไม่ทันได้ตั้งตัว Intimacy ความใกล้ชิดนะคะ ชาวกรกฎมีเกณฑ์นะคะ ในเรื่องของคนที่คุณอยากโทรหาเขา หรือคนที่เขาอยากจะโทรหาคุณ อยากพูดคุยกับคุณแล้ว อาจจะได้พบเจอกันแบบ in person แล้วมีการใกล้ชิดกันนะ intimacy เนี่ยค่ะ ความผูกพันทางร่างกายนะคะ ความลึกซึ้ง ความผูกพัน not what it look like ไม่ใช่อย่างที่ตาเห็น คุณต้องดูให้ดีนะ ชาวกรกฎนะคะ บางครั้งบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนั้นน่ะ มันอาจจะไม่ได้ทำให้สิ่งนั้นได้คงอยู่กับคุณตลอดไป ดังนั้นแล้วเนี่ย ไพ่น่าจะออกมาเพื่อที่จะเตือนคุณนะคะ แนะนำคุณในเรื่องของความไว้วางใจและขอบเขตในความสัมพันธ์ บางครั้งบางทีการที่ได้อะไรมาง่ายๆ หรือสิ่งใดที่เกิดขึ้นแบบคุณไม่ทันได้ตั้งตัว มันอาจจะเป็นทุกข์ที่ยาวนานเลยก็ได้ Lie นี่ไง ไพ่ออกมาบอกแล้วนะคะนี่ keeping secret การเก็บซ่อนความลับ คุณอาจจะกำลังถูกลวงในเรื่องของความสัมพันธ์หรือคนที่คุณพูดคุยอยู่นะคะเนี่ย ในตอนนี้เนี่ยนะคะ เขามีความปรารถนาแอบแฝงบางอย่าง ผลประโยชน์บางอย่างจากคุณ จากตัวของคุณ จากความรู้สึกของคุณ หรืออาจจะพบเจอกับคนที่เขาล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณนะคะ พูดคุยกับคุณสื่อสารกับคุณด้วยการที่ต้องการบางอย่างจากคุณนะคะนี่อาจจะเป็นความใกล้ชิดบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเขารักคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาพูดคุยกับคุณนั้น เขาดูจะจริงจังชัดเจน แต่ไพ่ออกมาบอกเลยนะคะว่าไม่ใช่อย่างที่ตาเห็น ดูสิคะ ไพ่กำลังเตือนชาวกรกฎนะ ให้ดูให้ดีนะคะ ว่าอาจจะมีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์นี้นะคะ ความผูกพันเหมือนดาบสองคมเลยนะ ทำให้คุณมีความสุขได้ แต่ถ้าผูกมัดเกินไป มันอาจจะกลายเป็นพันธนาการก็ได้ นะ ใต้สำรับค่ะ โอ้ แน่นอนชาวกรกฎ ไพ่ชัดเจนมากๆเลย ใต้สำรับเป็น disappearing คนที่หายไป ghost เนี่ย ผีหลอกเลยนะคะ กุ๊กกูเลยนะ ชาวกรกฎ หากคุณอยู่ในช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อนะเนี่ย หากในกรณีนี้ค่ะ ถ้าคุณเป็น Gen Alpha นะ มาฟังนะคะ คุณดูให้ดีนะว่าคนที่เขา พูดคุยกับคุณอยู่เนี่ย เขาไม่ได้เข้ามาหวัง บางอย่างจากคุณ จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็น Generation Alpha อย่างเดียวนะคะ จริงๆ Generation ไหนก็สามารถถูกลวงได้ทั้งนั้นเลย แล้วไพ่ชาวกรกฎออกมาอย่างชัดเลยน่ะนะคะ เนี่ย ในตอนนี้คนที่คุณสื่อสารด้วยอยู่ตอนนี้เนี่ย มันอาจจะมีเรื่องอะไรสั่นสะเทือนคุณบางอย่างที่จู่ๆแล้วเนี่ย คุณอาจจะได้มารับรู้อะไรว่าตัวเขามันไม่ใช่อย่างที่ตาคุณเห็น ดูสิคะ ทั้งโกหกแล้วหายไปนี่ พลังงานคนที่ใส่หน้ากากแล้วผีหลอกนี่นะคะเนี่ยนะ ชาวกรกฎมาดูกันนะคะว่าหลังจากดาวตรีเทพยกย้ายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น คุณอาจจะได้เห็นอะไรแบบ ช็อกใจคุณเลย หรืออาจจะมีสิ่งอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณและความสัมพันธ์นี้อย่างปุบปับฉับพลันนะคะ ถ้าให้อ่าน ประโยคสั้นๆตามหน้าไพ่นะ เหมือนกับลักษณะของชาวกรกฎที่กำลังจะถูกหลอกให้รักเลย แล้วคุณอาจจะสูญเสียบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ศักดิ์ศรีของคุณ ร่างกายของคุณ ความรู้สึกของคุณ แม้กระทั่ง จิตวิญญาณของคุณนะอาจจะถูกสูบไปด้วย เพราะพลังงานนี้เนี่ยเขาจะหายไปนะคะ นี่ คนคนนี้นะนะ คนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณแบบที่ ตั้งใจจะมาหลอกนะเนี่ย Lie เนี่ย keeping secret เก็บซ่อนความลับ หรือคุณอาจจะได้ไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับน่ะ ชาวกรกฎนะคะ คุณต้องดูให้ดีนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าไพ่ทาโร่อยากบอกอะไรกับชาวกรกฎ ภาพรวมความรักหลังดาวตรีเทพยกย้ายของชาวลัคนาราศีกรกฎ จะเป็นเช่นไร มาดูกันนะคะ โอเค ไพ่ใบแรก เขาพลิกออกมาสองใบนะ เป็นใบที่เกี่ยวข้องกับคนที่โสดนะคะ คนที่เข้ามาคุยกับคุณแต่คุณดูหลังไพ่นะ ชาวกรกฎนะ เนี่ย มีผู้หญิงอยู่สามคนอยู่ อยู่ด้านหลังถ้วยนี้นะคะ นะ แล้วก็พลังงานของผู้ชายที่รินน้ำลงไปในถ้วยนะคะ ก็ดูเหมือนจะอยู่ อยู่ในเขตของเขา อยู่ในพื้นที่ อยู่ในขอบเขตของเขา ก็ไม่ได้มีใครเข้ามาในพื้นที่ได้ ที่นั่งตรงนี้ยังว่างอยู่นะคะ อืม พลังงานของสิบไม้เท้าที่ออกมาพร้อมกัน เหมือนกับพลังงานนี้เขาอาจจะเข้ามาหาคุณนะคะ โดยทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าเขาดูจริงจังมากๆเลยกับความสัมพันธ์ เขาอาจจะบอกคุณว่าเขายังโสดอยู่นะคะ แต่หากดูตามหน้าไพ่สิ โสดนั่นแหละ แต่ก็มีคนคุยนะคะ อาจจะมากกว่าหนึ่งคนนะ จะอ่านอิงตามหน้าไพ่ที่ออกมา guideline ด้วยนะคะเนี่ยนะคะ อืม ชาวกรกฎกำลังถูกส่งสัญญาณเตือนอยู่นะคะ นี่อ่ะออกมาแล้ว Devil ไพ่พลังงานของปีศาจ โอ้ ชาวกรกฎนะ อะไรกันเอ่ย อืม เอาละนะคะ มาดูกันต่อเรื่อยๆ ดูซิไพ่อยากจะสื่อสารอะไรเพิ่มเติมนะคะ อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว แล้วหลังจากนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เปลี่ยนไปอีกมุมหนึ่งเลยก็ได้ โอเคละมาดูกัน อัศวินถือเหรียญเนี่ย ไพ่ในตำแหน่งอดีตเขาเข้ามาขอความรักจากคุณนะคะ แต่พลังงานคุณดูนะ ไพ่ Devil ตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งที่สามเนี่ยคือสิ่งที่มุ่งหวัง สิ่งที่มุ่งหวังคือ Devil เลย อืม Devil เกี่ยวข้องกับอะไร ความเสน่หา พันธนาการนะคะ เซ็กส์นะ ความใกล้ชิดทางร่างกาย ด้วยคำว่ามีคำว่า intimacy เนี่ย แปลว่าความใกล้ชิด ความผูกพันทางร่างกาย นะ อืม The Emperor นะคะ ชาวกรกฎอาจจะดีลอยู่กับชาวต่างชาติ หรือคนที่เขามีตำแหน่งสูงๆ คนที่ดูแล้วไม่น่าจะเข้ามาลวงหลอก ดูท่าทางแล้วจะเป็นคนที่มีลักษณะภูมิฐานนะ ดูมีวุฒิภาวะ ดูเป็นผู้นำ เป็น leadership ดูเป็นคนที่มีความเย่อหยิ่งในตนนะ เป็นผู้นำนะคะ ดูดีเชียวนะ ดูดีเจ้าเสน่ห์ โอ้ ดูไพ่ตัวตนของคนในความสัมพันธ์ชาวกรกฎสินะคะ เขาโสดนะคะ เขาดูดีภูมิฐาน Devil เนี่ย เจ้าชู้นะนะคะ เจ้าชู้นะ อืม คุณอาจจะรู้สึกต้องเหนื่อยกับคนคนนี้เนี่ย คุณคุมเขาไม่ได้หรอกเนี่ย นะ พลังงานนี้เนี่ยนะคะ ชาวกรกฎ อืม ไพ่สิบดาบ สิ้นสุดความเจ็บปวดนะ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณผ่านไปแล้ว ผ่านมาแล้ว แล้วคนคนนี้ยังมีพลังที่อยู่ในกระแสจิต ดวงจิตของคุณอยู่นะคะ แต่ไพ่ออกมาสิบดาบ มันจบแล้วนะคะ สิ้นสุดความเจ็บปวดนะ คุณอาจจะเดินหันหลังมาจากความรู้สึกที่กังวลใจ ความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง คนที่ทำให้คุณตกอยู่ในภาวะของความกังวลใจนะ ดูคุณจะลุ่มหลงเขามากๆเหมือนกันนะเนี่ย The Lover ค่ะ ไพ่ของชาวมิถุน นะ ดูสิ เขาไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวแน่นอน The Moon เนี่ยนะคะ คือสิ่งที่อำพรางซ่อนเร้นความเป็นกังวลใจ สิ่งที่เลือนลาง ตำแหน่งนี้อยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคและปัญหาเนี่ย จะอ่านเป็นพลังงานของคนที่มีจิตวิญญาณเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณไม่ได้เลย นี่คือความกังวลใจ ตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งที่เจ็ด เป็นตำแหน่งของอุปสรรคปัญหาหรือคำแนะนำ เขาทำให้คุณตกอยู่ในสภาวะความเป็นกังวลใจ และ The Lover The Lover เนี่ยนะคะ ไม่ใช่ไพ่ของคนรักอย่างเดียว แต่เป็นไพ่ของคู่ชีวิต เป็น life partner เป็น partner เป็นเพื่อน คู่คิด เป็น เป็นคล้ายๆกับ friend with benefit อืม เพื่อนที่อยู่กันด้วยผลประโยชน์บางอย่างนะคะ เหมือนเป็นคนที่เข้ามาในช่วงเวลาหนึ่งสั้นๆ แต่อาจจะทิ้งรอยแผลไว้ให้กับคุณ จนคุณเจ็บปวดเลยนะ สิบดาบเลย ไพ่ฝั่งนี้เป็นสิบดาบ สิบไม้เท้าเลยนะคะ เขาทำให้คุณเป็นกังวลมากๆ เขาทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดหนักหนาสาหัสมากๆ อืม กับพฤติกรรมของเขา นิสัยของเขา สิ่งที่เขาเป็น การกระทำของเขาอะค่ะ คนคนนี้ไม่ได้มี ความรู้สึกที่ แคร์หรือห่วงใยคุณเลย อืม ขออ่านไปตรงๆเลยนะคะ เพราะตั้งแต่ไพ่ guideline นะ รวมถึงไพ่ทาโร่จนเปิดมา เนี่ยค่ะ นะคะ อีกแค่สองใบก็คือจะจบพื้นฐานแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับความรักเลยอะ คนคนนี้เหมือนเป็นลักษณะคล้ายๆกับ narcissist เลย ชาวกรกฎ The Hermit ค่ะ ไพ่ของชาวกัน โอ้ เขาทำให้คุณตกอยู่ในสภาวะของคนที่กลายเป็น introvert ไปเลยอะนะคะ เวลาเขาจู่โจมเข้ามานะคะ ก็ดูเหมือนจะ ทำให้คุณมีความสุขอยู่ช่วงขณะเวลาหนึ่งนะ แต่ก็หายไป เป็นพลังงานของคนที่หายไปอะ The Hermit เนี่ยคือเข้าโหมดเก็บตัวเงียบ introvert ทั้งๆที่ตัวเขาน่ะ ดูจะเป็นคนที่มี ความสามารถมีศักยภาพ สามารถดึงดูดใจคุณได้มากๆ แต่คุณกลับดูเขาไม่ออกเลย ที่เขาทำนั้นรักหรือไม่รัก คุณไม่เคยรู้เลยว่าเขา คิดอะไรหรือรู้สึกอย่างไร นี่มันเป็นความรักหรือมันเป็น สิ่งใดที่มีแต่คำถาม นะคะ เป็นความรักหรือเป็นสิ่งลวง นะ สามไม้เท้าคุณต้องรอคอยการสื่อสารจากเขาอะนะคะ ดูสิ ไพ่ของชาวกรกฎออกมาตอนนี้เขาหายไปไหนแล้ว คนคนนี้ไปไหนแล้ว นะคะ ไพ่กำลังจะสื่อสารให้ชาวกรกฎ คุณพิจารณาให้ดีนะคะ บางครั้งบางทีหลังจากดาวตรีเทพยกย้ายนี้นะ มันอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้คุณได้เห็นธาตุแท้ของคนคุยของคุณว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเลยนะคะ เขาอาจจะไม่ใช่ดวงตะวันของคุณ แต่เขาเป็นดวงจันทร์ เป็นจันทราที่อาจจะเป็น จันทร์ดับก็ได้ ในตอนนี้เข้าโหมดเงียบไปแล้ว เก็บตัวไปแล้ว เขาได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วเขาก็หายไปเป็นแบบนั้นนะคะ เหมือนกับทิ้งคุณไว้กลางทางเลย ชาวกรกฎ เอาล่ะ ถึงพื้นฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่าง จะจบลงแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ขยายดูกัน ว่าชาวกรกฎกำลังจะได้พบเจออะไร นะคะ หลังจากเหตุการณ์นี้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะ ชาวกรกฎดูท่าทางแล้วอาจจะโดนคล้ายๆกับพลังงานของคนที่เขาหลงตัวเอง เอาแต่ใจตัวเอง เขาชอบควบคุมความรู้สึกเป็น manipulation person อะนะคะ เขาควบคุมคุณได้ด้วยความรู้สึกบางอย่าง แล้วกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาพูดกับคุณอะนะคะ หนึ่งร้อยคำเนี่ย เก้าสิบเก้าคำเนี่ยเชื่อได้หรือเปล่า คุณลองพิจารณาดูจากไพ่น่ากลัวจังนะคะเนี่ย lie เนี่ยแล้วก็ ghost นะคะ เนี่ยไพ่ของ พลังงานปีศาจนะคะ ผีหลอก อืม นะคะ เอาล่ะ เรามาดูกันนะ ชาวกรกฎนะคะ ขอไพ่ของชาวกรกฎ เดี๋ยวจะขอสับไพ่แบบ อีกสักครั้ง นะคะ กรีดไพ่ให้แตกไปเลย แล้วไพ่ออกมาในแต่ละใบก็ยังไม่มีเกี่ยวข้องกับความรักเลย ชาวกรกฎเนี่ย กำลังถูกทดสอบจากอะไร จากพลังงานเดวิลนะ นะคะอาจจะเป็นบทเรียนหนึ่งที่คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านไป แล้วทำให้คุณอยู่ในจุดที่คุณรู้แล้วว่า คุณไม่ควรจะไปคาดหวังกับอะไรเลยอะนะ มันช็อกใจคุณเลยเนี่ย unexpected เนี่ยนะคะ นะคะ เก้าถ้วยอยากบอกอะไรกับชาวกรกฎ เก้าเหรียญ ดูสิ เขาก็เข้ามาในช่วงเวลาที่คุณก็ยังโสดเหมือนกัน แต่คุณโสดแบบเฉิดฉาย โสดแบบมีคุณภาพเลย แต่คนคนนี้ไม่ได้โสดแบบ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาโสดแบบมีคนคุยมากมายนะ เออ แต่ตัวคุณน่ะนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลายเป็นว่าช่วงที่เข้ามาเขาเข้าหาคุณ แต่พอได้รู้จักกันไปนานๆ กลายเป็นคุณ ต้องเข้าหาเขา พลังงานของอัศวินถ้วย แต่เห็นไหมคะว่าไพ่ผู้หญิงเนี่ยยกถ้วยขึ้นไปหาอัศวินคนนี้นะ คนที่พร้อมจะออกเดินทางแล้วนะ ดูสิ และ The World ค่ะ The World ทุกสิ่งทุกอย่างความอุดมสมบูรณ์หรือสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นนะคะ นี่ชาวต่างชาติหรือเปล่า กรกฎ คุณกำลังดิวอยู่กับชาวต่างชาตินะนะ คนไกลนะคะนะคะ หรืออาจจะเป็นลูกครึ่ง หรือเป็นคนที่เขา ฉลาดรู้โลก อืม นะคะ เป็นคนฉลาด ฉลาดเกมโกงได้ด้วยนะเนี่ย ฉลาดแบบ มีเล่ห์เหลี่ยมนะนะคะ The World ความอุดมสมบูรณ์ คนคนนี้เพียบพร้อมไปซะทุกอย่างเลย อืม The World นะคะ อ่ะ อาจจะเจอกันในโลกโซเชียลมีเดียออนไลน์ หรือเป็นเพื่อนทางสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ก็ได้ ระวังนะ ถ้าอย่างนี้นะคะ ถ้ายังไม่เคยเจอกันนะคะ อาจจะเป็นพวกสแกมเมอร์ก็ได้นะ ที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกวาบหวามมา แต่มันไม่ใช่อย่างที่ตาคุณเห็นนะนะนะคะ ไพ่ออกมาบอกชัดๆเลยชาวกรกฎนะคะ ตื่นนะคะ ต้องตื่นได้แล้ว สิบไม้เท้าค่ะ ห้าดาบ การทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งไม่ลงรอยกันหรือคนที่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์คุณอาจจะเอาพลังงานนี้เนี่ยคนคนนี้ไปปรึกษากับเพื่อนฝูงของคุณมากมายแต่ยังไงแล้วก็ไม่มีใครเห็นด้วยทุกคนทัดทานคุณทุกคนคัดค้านคุณไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้แต่คุณเลือกที่จะวางดาบลงไม่ป้องกันตัวเองแล้วหยิบถ้วยค่ะ คุณอาจจะตกหลุมพรางความสัมพันธ์นี้ได้นะนี่นะ หกดาบการเดินทางนะคะ มีในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางคุณอาจจะ ลืมนะคะในเรื่องของคำเตือนต่างๆไปเราก็รอคอย คนคนนี้เดินทางมาหาคุณหรือนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะหากได้ใกล้ชิดกันนะคะเชื่อไหมว่าไพ่ออกมาเนี่ยนะบอกเรื่องราวได้ชัดเจนเลยว่าสุดท้ายนะคะ พอคุณได้ให้สิ่งที่คนคนนี้ต้องการไปเนี่ยเขาก็จะกลายเป็น Devil เลยในไพ่ตำแหน่งต่อไปอะ Devil อยากบอกอะไรค่ะ ดูซิแต่ก็อาจจะไม่ทุกคนนะชาวกรกฎนะคะเนี่ย Wheel of Fortune เอาล่ะนะคะโชคชะตากำลังเปลี่ยนแปลงไปและโอเค ไพ่ค่ะออกมาดีแล้วนะ ในตอนนี้ King of Cup ออกมาแล้วชื่นใจเลยนะคะมีพลังงานของคนที่ มีการเปลี่ยนแปลง ไพ่ King of Cup ราชาถ้วยผู้ถือความรักออกมาต่อจากโชคชะตาที่เปลี่ยนแปลงแล้ว ขยายกับ Devil คนคนนี้เกิดความรักขึ้นนะคะ มีความรักหรือการที่เขาได้รู้ว่าเขาเป็นที่รักของคุณคนทางไกลแน่นอน คนทางไกลเฝ้ารอคอยตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของสิ่งที่มุ่งหวัง มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณมุ่งหวังก็ได้ว่าให้เขามาหาคุณคุณอยากให้เขาเป็นพ่อหมีเป็น Daddy Sugar ของคุณนะคะแต่อย่าลืมนะว่าไพ่พื้นฐานเป็น Devil นะคะ แล้วสองไม้เท้าเนี่ยเขาก็มีพลังงานของการหวังว่าจะเดินทางมาหาคุณให้ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่ามาขยาย Devil นะ ก็อาจจะเป็นความรักที่ ฝั่งหนึ่งรักอีกฝั่งหนึ่งมากกว่าหลงหมกมุ่นปรารถนา คลั่งไคล้นะคะคลั่งรักแต่อีกฝ่ายหนึ่งดูเหมือนจะสามารถที่จะคุมเกมได้ อัศวินถือเหรียญค่ะ นะการเริ่มต้นใหม่เด็กถือไม้เท้าเด็กถือถ้วยอืมไพ่ของการขอความรักการสารภาพรักและการสานต่อมันเหมือนกับพลังงานนี้คุณรู้จักกันได้ไม่นานนะเนี่ยสักระยะเดียวเท่านั้นเองนะเนี่ยนี่เป็นพลังงานความรักที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นได้มา ไม่นานมากนะคะอาจจะมีความรู้สึกที่ ลุ่มหลงหลงไหลเลยยังมองไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงนะคะหลังจากนี้ไปคุณจะได้เห็นนะคุณจะได้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในหน้ากากนี้นะเนี่ยเนี่ยนะคะ The Emperor ค่ะ The Emperor มาสองดาบการตัดสินใจเห็นไหมการตัดสินใจน่ะขึ้นอยู่กับพลังงานของเขาอะนะคะนี่ Queen of Cup เอาละนะ พลังงานนี้นะคะชาวกรกฎ จะขออ่านแบบ ชัดๆแบบ ไม่ ไม่สปอยเลยนะ คนคนนี้มีการตัดสินใจแล้วไพ่คู่ขึ้นมานะคะชาวกรกฎเช็คให้ดีนะว่าคนที่คุณคุยด้วยนะคะเขาไม่ได้มีคู่นะเพราะไพ่ออกมาชัดเจนว่าคนคนนี้นะคะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างหกถ้วยการหวนคืนกลับเนี่ย Queen of Cup King of Cup เอาละนะ การหวนคืนกลับไปหาผู้ที่เป็นที่รักนะคะในกรณีนี้ชาวกรกฎนะถ้าคุณมั่นใจแน่ๆแล้วล่ะว่าเขานะมีแค่คุณนะคะมั่นใจได้เลยนะว่าคนคนนี้รักคุณนะ ไม่ว่าปัญหาอะไรคุณไม่ต้องกังวลใจถ้าตอนนี้คุณไกลกันแล้วนะคะหรือคนคนนี้เขามีแพลนจะเดินทางมาหาคุณนะแล้วกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเขาจะ ไปต่อกับคุณไหมนะคะ ทุกอย่างนั้นกำลังอยู่ในจุดที่ พิสูจน์ใจเป็นชั่วโมงพิสูจน์ใจ นะ คนคนนี้ของคุณเนี่ยเขากำลังจะตัดสินใจเลือกคนที่เขารักเพียงหนึ่งเดียวนะคะมีผู้ที่เป็นที่รักออกมาที่เป็นคู่กับเขาเนี่ยหนึ่งเลยนะเป็นคนจิตใจดีนะคะอยู่ห่างไกลกันอืม สิบดาบค่ะ The Fool มีพลังงานของชาวกรกฎที่อาจจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระได้และชาวกรกฎที่จะได้ commitment ไปชัดเจนนะ The Hierophant ไพ่ของชาวพฤษภค่ะนะคะตอนนี้ไพ่ที่ขึ้นมาราศีลัคนาที่ขึ้นมาก็จะมี Devil นะคะ Devil นี่ไพ่ของชาวมังกร Hermit ชาวกัน Emperor ชาวเมษ The Moon ชาวราศีมีน The Lover ไพ่ของชาวเมถุนนะคะ Hierophant ไพ่ของชาวพฤษภนะที่ออกมานะคะ เอาล่ะในตอนนี้ดูเหมือนกับว่าไพ่ของชาวกรกฎจะมีสองฝ่ายให้อ่านอีกแล้ว นะอีกแล้วนะคะ The Fool คืออะไรล่ะความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ผูกมัดไงคะนะปลดปล่อย สิ้นสุดความเจ็บปวดแล้วทุกอย่างเคลียร์กับพลังงาน Hierophant ที่ได้ commitment ชัดเจนพลังงานคู่เกิดขึ้นมาและเจ็ดเหรียญรอคอย ลักษณะนี้นะชาวกรกฎคุณดูจากพฤติกรรมของเขา นะคะ คนคนนี้ถ้ายังอยู่ในชีวิตคุณอย่างดีงามมีการสื่อสารกันอยู่ตลอดนะคะไม่เคยหายไป นะ แล้วมี plan มีโปรแกรมที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ มีเกณฑ์สูงมากเลยว่าความสัมพันธ์นี้จะได้พัฒนาต่อเนื่องไปนะมาดูกันค่ะ The Moon Temperance ไพ่ของชาวธนูการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงและเนี่ยเจ็ดดาบ การซ่อนเร้น นะ Temperance เนี่ยคือการปรับสมดุลได้ด้วยนะคะชาวกรกฎคุณจะต้อง ดูให้ดีเลยเนี่ยพลังงานชาวกรกฎเข้ามามีพลังงานของชาวกรกฎที่ถูกลวงให้อยู่ในสถานการณ์ของ การเป็นตัวเลือกเป็นช้อยเป็นทางเลือกหรือคนที่กำลังจะถูกลวงเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะนะคะแล้วก็มีพลังงานของคนที่มีความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณแล้วมีมีแน่ๆเลยนะเนี่ยชาวกรกฎที่คุณต้องระวังดีๆนะคะ ด้วยนี่เป็น divine random นะนะคะนะคุณได้มาฟังคลิปนี้จะต้องมีอะไรที่คุณเอ๊ะแน่ๆเลยแล้วยังไม่อ๋อนะคะ แต่พลังงานที่ตัวเขาเป็นคนเลือกคนคนนี้มีแล้วนะคะเนี่ยธงในใจอะนะ แต่กลายเป็นคุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะเลือกคุณหรือเปล่า หรือเขามีใครอีกไหมแล้วดูกำกวมจริงๆนะคะ ชาวกรกฎแนะนำนะ ดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ถึงเรื่องนี้จะมีความชัดเจนอยู่เพียงแค่หนึ่ง แต่ว่าดูตัวคุณแล้วอาจจะมีพลังงานของคนที่ถูกเก็บไว้เป็นความลับ คุณที่ถูกคบหาให้อยู่ในพื้นที่ลับๆของตนเองอะแล้วคนนั้นเขาสามารถควบคุมวงการคุณได้ด้วยนะนะคะ คุณอาจจะถูกลวงถูกหลอกอะไรเนี่ยตามไพ่ที่ขึ้นมาน่ะต้องระวังดีๆ ดูดีๆนะคะเนี่ยนะนะ อืม แล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนที่คุณได้มาฟังคลิปนี้นะคะนะคะ เอาละมาดูการ The Lover อยากบอกอะไร สี่ดาบ การหยุดนิ่ง การหยุดพักเนี่ย Hangman สถานการณ์ที่ถูกโฮเอาไว้ ดูเขาไม่ค่อยจะสนใจหรือแคร์คุณเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะ มีแค่คุณที่เป็นกังวลใจอยู่ฝ่ายเดียว แต่พลังงานของ masculine อะฝั่งเขาอะ take action อยู่ตลอดเลยนะคะ เหมือนคุณทำอะไรไม่ได้อะทำได้เพียงแค่รอเขาอะอืม พลังงานฝ่ายชายขับเคลื่อนนะคะ นะคะ แต่พลังงาน feminine น่ะอยู่ในจุดที่ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเอายังไงอะนะ เป็นแบบนั้นไปเลยนะคะ นะคะ อืม เหมือนคนไม่รู้อีโหนอีเหน่อยู่ในความสัมพันธ์แบบรอเขาติดต่อมาเท่านั้นอะไรเท่านั้นแบบนั้นเลยนะคะ เนี่ย แล้วตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีการสื่อสารกันแล้วด้วยนะเนี่ย เหมือนรอข้อความอะแค่รอคอยอยู่แค่นั้นเองนะนะคะไพ่ของชาวกรกฎไม่ได้เป็นความรักที่ healthy เลยนะคะเนี่ย ออกจะไปทาง toxic ด้วยซ้ำน่ะนะ The Hermit ค่ะ นี่มาแล้วพอเราพูดถึงแปดไม้เท้า การสื่อสาร คนคนนี้มีการสื่อสารที่เป็นประจำอยู่กับสิ่งหนึ่ง แล้วก็เนี่ยมีความพยายาม มีฝ่ายหนึ่งพยายามมากๆ อาจจะเป็นแชทหนักหนักขวาเลยก็ได้นะคะ แต่พลังงานตัวเขาเนี่ยเนี่ยเขารันความสัมพันธ์อยู่กับสิ่งหนึ่งนะ The Star ไพ่ของชาวกุมนะคะ กับคนที่อยู่ไกล คนที่หน้าตาดี คนที่โดดเด่น คนที่มีพลังงานของคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังหรือว่า เป็นคนที่มีออร่าเฉิดฉาย หน้าตาดีนะคะ งามเลย นี่เนี่ยนะคะ พลังงานนะคะ นะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของเขาดูเหมือนกับว่าจะเป็นคนที่หนึ่งเลยมี sense นะ Empress เอ้ยขออภัยค่ะ High Priestess และ Hierophant มีความเชื่อมโยงกันระดับจิตวิญญาณ เป็น introvert หน้าตาดี เป็นคนจิตใจดีอยู่ทางไกลนะ นี่แหละนะคะ อืม แล้วก็มีพลังงานที่อยู่ในความสัมพันธ์เชิงซ้อนอ่ะ เนี่ยเนี่ย Seven of Swords กับ High Priestess เนี่ย ถ้าออกมาคู่กันแบบนี้แล้วอยู่ในตำแหน่งปัญหาเนี่ย ใช่เลยชาวกรกฎคุณอาจจะถูกคนรักหรือว่าคนในความสัมพันธ์คุณทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ เป็น choice นะคะ เป็นตัวเลือกนะคะ สามไม้เท้าค่ะ การสื่อสารพูดคุยเนี่ย แปดดาบ มีเรื่องของการปิดกั้นการบล็อกกันไปนะ สิบเหรียญ แต่เขาเป็นไรไหม เขาไม่เป็นไรเลย พลังงานเขายังดีอยู่นะคะ พลังงานหนึ่งรอคอยข้อความ อีกพลังงานหนึ่งบล็อกไปแล้ว นะ ถ้าเป็นตัวคุณที่บล็อกเขาก็รอคอยข้อความจากคุณนะคะ ถ้าเป็นพลังงานของคนคุยของชาวกรกฎที่บล็อกไป ก็เป็นชาวกรกฎที่เอง อาจจะนะคะ เป็นคุณเองที่ ต้องรอคอยข้อความจากเขา เนี่ย การ take action คนคนนี้มีพลังงานของการ take action อยู่กับหนึ่งสิ่ง หกเหรียญ เนี่ยแหละค่ะ ผลประโยชน์ที่แท้ทรู หกเหรียญ การช่วยเหลือกันในเรื่องการพึ่งพาอาศัยเรื่องผลประโยชน์และ justice ไพ่ของการตัดสินนะคะ หรือ สิ่งที่กำลังจะได้รับความยุติธรรมนะคะ มองว่าถ้าคุณเคยช่วยเหลือเรื่องการเงินของเขาด้วยนะ หกเหรียญนะคะ คนคนนี้กำลังจะได้รับ ผลแห่งการกระทำ ถ้าเขาละเลยคุณไม่สนใจคุณหรือทำให้คุณตกไปอยู่ในจุดที่ ยากที่จะหลุดพ้นออกมาจากความกังวลใจในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ ชาวกรกฎน่าจะมีเรื่องให้อัปเดตกันอีกเยอะเลย แต่ว่าในตอนนี้ไพ่ที่เปิดออกมาเป็นตำแหน่งสุดท้ายแล้วนะคะ มันคงจะยังไม่จบแค่นี้ คลิปนี้คงจะยังไม่ไม่จบกับชาวกรกฎแน่ๆนะคะ เพราะมีไพ่ของการตัดสินมาแล้ว ดูเหมือนกับว่าพลังงานของคนในความสัมพันธ์ของชาวกรกฎมีคนที่เขาเลือก นะคะ หรือคนที่จะถูกเลือก ถ้าเป็นชาวกรกฎที่ถูกเลือกคุณจะเข้าใจดีว่าไพ่กำลังจะสื่อสารอะไร คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูยากสักนิดหนึ่ง แล้วดูเข้าถึงยาก ดูจำกัดคุณให้อยู่ในขอบเขตนะคะ แต่ไพ่ไม่ค่อยจะออกมาเป็นทางบวกเท่าไหร่นะชาวกรกฎนะคะ คุณ ต้องใช้เวลามากๆเลยนะ กับความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ต่อไปนะคะ มันอาจจะทำให้คุณเป็นทุกข์ได้ในระยะยาว แต่ก็อยู่ในเรื่องของ ความสมพงษ์กันจากดวงชะตาอีกนั่นแหละนะคะ ตอนนี้ไพ่น่าจะอยากสื่อสารกับชาวกรกฎที่กำลังหลงไหลอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่ง โดยไม่รู้เป้าหมายปลายทางของความสัมพันธ์นะคะ แนะนำเลยนะนะคะ แนะ แนะนำเลยให้คุณ มีขอบเขตในความสัมพันธ์นี้นะคะ ส่วนคนที่อยากจะอัปเดตสถานการณ์ของคุณหรือดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกได้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ จะ จะเจาะให้แบบลึกๆต่อจากคลิปนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะ คุณ คุณยังไงต้องลองเปิดใจดูนะนะคะ โอเคล่ะ ตอนนี้ก็ยังฟันธงว่าจะเป็นรักที่สมหวังเลยไม่ได้ให้ชาวกรกฎ เพราะว่าดูแล้วพลังงานให้ออกมาเตือนมากกว่านะคะ ชาวกรกฎก็ต้องดูแล ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีนะคะ คนคนนี้ดูท่าทางเราจะคุมยากมากๆนะ ควบคุมเขาได้ยากนะคะ ตัวคุณก็ต้อง ดูแลตัวเองนะคะ ประมาณนั้น โอเคค่ะ พลังงานที่ขึ้นมานะชาวกรกฎนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้ชาวกรกฎ แล้วเรามาอัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ